สนับสนุนโดย BSC International อาหารปลาซากุระ บริษัทสายการบินไทยจำกัดมหาชน บัตรเดบิต KTB m c o t Entertainment
เราสนุกสนานกันไปแล้วนะครับ กับความน่ารักของเด็กๆในช่วง อยากใบ้
อันนี้มาอยากวาดล่ะทีนี้จะรู้ไหม
ครับเมื่อกี้คะแนนเป็นยังไงครับ
แหมให้ทวนอีกเหรอ
อันไหน
2 3
ฮะ
2 3 ชอบ ตลกเนี่ยป้าตลก
พอแล้วพอนี่
ตอนนี้เราก็เริ่มที่ทีมที่มีคะแนนนำอยู่นะครับ
นำอยู่นิดหน่อย
นำอยู่นิดหน่อย 2 3
อ้าวมาใครจะว่า2 3อย่าไปขานมาก
เจ้าหญิงสีชมพูครับ
ใครวาด
น้องคนดีก่อนเลยน้องคนดีครับ
ใครว่าลูกว่าก่อนไหม
คุณแม่สายตายาวเปล่าลูก
คุณแม่สายตาสั้นว่าตัว
ไม่ยาวนะคะ
ดี
ใหญ่ๆนะลูก
แต่สายตาสั้น
ๆสายตาสั้นเหรอคะ น้องคนดีว่า
อ้าวตายแล้วลุงมาสิเดี๋ยวป้าต้องไปยืนด้วย มา ป้าช่วยอ่าน
พร้อมนะคะคนดีพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
รู้ใช่ไหมลูกกล้วย
วงกลม อะไรอ่ะหอยดอกไม้ โคมไฟ
เขาวาดสวยมากเลยนะ
กล้วย
ถูกต้อง
กล้วยถูกครับ
อ่านออกนะคะ
สี่เหลี่ยม บ้านหลังคา
บ้านถูกค่ะ
บ้านถูกต้องครับ
หน้าคนแมวหมา
แมวถูกต้องครับ
แมวถูกค่ะ ขวด
แจกัน ถ้วยโหลไหขวดน้ำ
ถูกต้อง
อะไรหมวก หนอน ไก่ย่าง รถยนต์
รถยนต์ถูกต้องครับ หมดเวลา ผมว่าแกว่าดีกับผู้ใหญ่หลายคน โอ
อยากรู้ไหม้คะทำไปกี่ภาพได้ไป4ภาพ4คะแนนรวมเป็น4คะแนน คะแนนรวมจะเบาๆไปนิดนึงเท่านั้น
เราได้กี่คะแนนนะแม่
เก่งมากลูก เก่งมากค่ะ
ตัวเอง
เราได้กี่คะแนน
โอ้พร้อมเลยดูเตรียมตัวเลยเห็นไหมฮะตบะโอ้รอบนี้มั่นใจมากระวังนะครับ
ไปเลยไม่รีรอ
ระวังรูระวังรู
ระวังจะตกไปลูก
นี่
แหมพอคุณแก่จะเดินไม่มีบอกให้ระวังเลยนะ
พร้อมครับเริ่มครับ
แตงโม
ถ้าผ่านบอกป้านะ
แตงโมหน้าจมูก
ไม่ใช่
จมูกหมู
บ้าถูกครับ
หมู
ไปเลยไปเลย
จมูกลูกจมูก ไม่ต้องเอาตรงอื่นเลย เถิบมาได้ลูกเดิน ได้ จมูกว่าได้ไหม
หลบหลบหลบหมาหมาหมา
เอาชี้สิชี้สิลูก
ไม่ใช่
จมูกจมูก
ถูกค่ะ
จมูก
โอ้โห
เก้าอี้เก้าอี้คำถัดไปเก้าอี้ เก้าอี้อะ เอาเลยเขียนเขียนแล้วเก้าอี้
ภูเขาหน้าผา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ข้ามสิลูกข้ามข้ามไปเลย ข้ามไปเอาอันใหม่อันใหม่
ลิ้นลิ้น
ลิ้นปากตา
ลิ้นโผครับ
เอาเร็ว
แตงโมแตงโม
ผมชอบโอ้เก่งนะดูสิมา
พ่อ เถิบมานี้ลูกนี่พ่อนี่ทำไมเก้าอี้ไงฮะเขาเป็นด้านข้างฮะ
มันอะไรครับหน้ามันอะไรครับอันนั้น อ๋อนี่เก้าอี้เหรอ
เก้าอี้
โอ
นี่ฮะมีพนัก้พิงคุณไม่เห็นเหรอฮะ
แม่พี่นี่เก่งจริงดูออกด้วย
วาดเก่งลูกเอาปะปะ อยากรู้ไหมได้กี่คะแนนมาระวังระวังกัน
แต่ดีนะเพราะว่า จมูกลิ้นปากอะไรที่เดียวกันหมดนะ เหมือนกันมาก
เขารวมเขารวมเขารวม
เห็นไหมบ่นใหญ่เลยบ่นใส่ผมใหญ่เลย
ว่า
นี่สงสัยจะต่อยผมในรถแน่เลยเนี่ย ขากลับนี่รังแกผมแน่นอนเลย
ทำไม่ได้ 3 ภาพ3คะแนนรวมของเดิมเป็น6คะแนน
ทำไม
6 คะแนนนะครับ
เราจะพูดย่อๆอ้าวคุณแม่
ตายแล้ว
แม่ครับเชิญ
แล้วค่ะ
คุณแม่ว่า
ครับ
ป้าจะว่าเนี่ยออสตินไทยนะรู้ป่ะ
น้องเก่งอยู่แล้วคุณแม่ก็ทำได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ออสตินต้องทายได้เยอะนะ
เชื่อ แล้วคุณแม่เรามาช่วยกันทายได้ไหมอะ
คุณแม่อย่าให้แพ้คุณลูกนะ
นั่นน่ะสิคะขออนุญาตนะคะ
เอ๊ะต้องไปอ่านให้ด้วยไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่ต้องนะฮะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
นี่อะไร
เล็บดำ
เล็บ
เล็บค่ะถูกค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ก็มันดำอ่ะ เสื้อยืด กระดุม
กระดุมถูกต้องครับ
พระจันทร์
ถูกค่ะ
ถูกครับ
นก ลูกไก่
ลูกไก่ถูกต้องครับ
จรวด อะไรอะ ฮะลิปสติก ใช่ไหมลิปสติกใช่ไหม ปากกาดินสอ
ดินสอครับถูกต้องครับ นี่ คุณแม่นี่แกเป็นดีไซเนอร์ป่ะ
เขาทำร้านเสื้อค่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะ
เขาทำร้านเสื้อ
โอ้โหเก่งเลยล่ะวาด
วาดสวยงามเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เนียบมากเลยนะครับ
เชิญค่ะในรอบนี้ทำไปได้5ภาพคะแนนรวมแล้วเป็น11คะแนนค่ะ
11 คะแนนค่ะ
เรายังทันเรายังทัน
ครับผม
ออสตินป้าเชียร์พูดไปเยอะๆนะ
เดี๋ยวขอวอร์มแป๊บครับ
โอ้โห คุณโจโจ้ คุณคะ
ครับผม
ไม่ได้แข่งกีฬา
ไม่ได้กีฬาใช่ไหม
และเดี๋ยวมือสั่นวาดไม่ได้อีก แต่ว่าไม่ต้องห่วง
ตลกเลย
หลานมาช่วยแล้วหลานมาช่วยทาย
มีทีม
ครับ
ตลกเลย
ตลกเลยตลกเหรอเงี้ย นี่ตลกใช่ไหม
ตลก
นี่ คุยได้แค่นี้วันๆคุยได้คำสองคำวันละคำสองคำภาษาไทยนี่ถือว่าเก่งมากนะ
พร้อมครับ
ครับผม
เริ่มครับ
นกนกนก เป็ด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 
ถูกครับถูกครับ
นี่อันนี้อะไร
เอ้ย
โต๊ะ
โต๊ะโอ้ยเก่งฮะ นี่แน่
ครับผ่าน
ผ่านอ่ะ
โอ้ไม่เอาดีกว่า
พ่อว่า
ได้นั่นแหละ
นี่ เห็นเปล่า
ภูเขา
ถูก
อันนี้อะไร
กางเกง
เฮ้ย
อันนี้อะไร
ไก่ลุง
ลุง
ถูกค่ะ
อันนี้อะไรนี่อะไร
กากบาท
นี่อะไร
ปลาเด็ก
ใครวะ ลูกใครเนี่ย โอ้ มาตกใจตอนคำหลังอะนึกว่าลูกเป็นสาวซะแล้ว
นี่
อะไรนะข้อสุดท้ายครับอะไรนะ
ฉันอยากจะให้ดูแล้วเกิน
ใส่ลุงนี่หันมาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ฉันอยากจะให้ดูแล้วเกินเมื่อกี้ลูกวาดเก้าอี้ยังดูสวยกับพ่อวาดโต๊ะเอง ใช่ถูกก็บุญแล้ว
โอ้โห
โอ้
ผมก็ยังงงว่าทำไมเขาถึงทายถูกว่าโต๊ะเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าวาดอะไรนะ
เขาทายถูก
งงเหมือนกัน
โอ้โหนี่
ไล่มาเกือบทันน่ะเห็นไหม
ทำไป7ภาพ7คะแนนรวมเดิมเป็น13คะแนน
ผมว่าวันนี้เป็นเกมที่น่ารักที่สุด
ใช่
แล้วดูสิครับ คู่ต่อสู้เข้ามาช่วยกันเต็มที่ ย้ายทีมมาตรงนี้เลย น่ารักกันเด็กๆนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าสิคะ
ครับ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องช่วยเต็มที่นะคะเพราะอาจจะมีพวกคำภาษิตนี่อะไรแต่มีอะไรนะคะในช่วงอูดี้เกิดมาวาดค่ะ